อืม
เอาละครับทุกคน TB Takeoff กลับกันมาอีกแล้วนะครับ
ครับผม อา
วันนี้ที่อยู่ตรงหน้าเราคือยังไงพี่เต้
เป็นน้ำโซดาสิงห์ใช่ไหมครับพี่ อา
นี่คือน้ำโซดาสิงห์นะที่อยู่ในหลายๆร้านนะ
ครับ
ที่แช่เย็นอยู่และก็ทุกรสที่เราเจอเราหยิบมาแล้วนะ
อา อืม
วันนี้เราจะมาลองเทสกันดูว่า
ครับ
รสไหนที่เราชอบเราจะมาจัดอันดับจากความชอบของปากเราอีกครั้งครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับ
ครับ อืมอา อา
ว่ารสชาติแต่ละรสชาติเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยมาพูดถึงผลิตภัณฑ์สิงห์ตัวนี้นิดนึง
ครับผม
เป็นโซดานะครับ
ครับ
ซึ่งไม่มีน้ำตาลเลยนะครับทุกกระป๋องเป็นสินค้าที่ไม่มีน้ำตาลผสมนะครับ
อืม ครับ
จะเป็นรสชาติโซดานี่มี pink lemon soda นะ
ครับ
มีครีมโซดานะ
ครับผม
มี lemon โซดานะ
อืม
แล้วก็นี่คือ red lemon soda นะ
ครับ
แล้วก็อูเมะนะเป็นบ๊วยนะทุกคนนะ
อ๋อ นี่บ๊วยเหรอพี่เออ
บ๊วยครับ เราจะมาชิมทุกรสกันดูว่าแต่ละรสเนี่ยรสชาติจะแค่ไหน
ครับ อืม
ประมาณไหนนะ
ครับ
แต่ก่อนที่จะเริ่มการรีวิว
อา
ตัวน้ำนะขอพูดอะไรอย่างหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับผม
สินค้าตัวนี้ของสิงห์นะเขาจะมีจุดเด่นตรงที่ไม่มีน้ำตาลใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่มีแคลอรี่ด้วยนะ 0% กิโลแคลอรี่นะครับผม
เออเหรอ เออ
และก็ชูจุดเด่นด้วยรสชาติของ
ครับ
lemon แท้ๆนะ
อืม
lemon แท้ๆนะครับแล้วก็ข้อมูลทางโภชนาการนะก็คือน้ำตาล0กรัม
ครับ
แคลอรี่0 ไขมันก็0นะ
อืม อืม
โซเดียมแค่70มิลลิกรัมเท่านั้นนะครับผม
ครับผม
ถือว่าผ่านเกณฑ์ของเขาเรียกว่าอะไรนะทางอย.อ่ะ
อืม
นี่เลยให้เครื่องหมายตัวนี้มานะนี่นะเครื่องหมายนี้นะทุกคนเครื่องหมายนี้ก็คือทางเลือกสุขภาพนั่นเอง
ครับผม อา
การที่จะได้เครื่องหมายนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องผ่านเกณฑ์กำหนดของอย.นะครับถึงจะได้เครื่องหมายนี้มานะฮะ
ครับ อืม
ก็จะประมาณนี้นะทีนี้ก็
ครับผม
คือตัวนี้เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติตรงที่ว่าสารให้ความหวานนี่ใช้สารให้ความหวานที่คุณภาพสูงมากก็คือซูคราโลสแทนน้ำตาลนั่นเอง
อืมครับ
นะซูคราโลสก็มาจากธรรมชาตินะก็วิตามินซีสูงด้วย
ครับ อา
แล้วก็การรองรับของผลิตภัณฑ์นี้ก็คือมีสัญลักษณ์ทางโภชนาการก็เมื่อกี้นะ
ครับ
ก็คือทางเลือกสุขภาพนั่นเอง
อืม
หาซื้อได้ตามร้านทั่วๆไปเลย
ครับผม
ตอนนี้ที่เจอคือมี5รสชาตินี้นะ
ครับ
จริงๆมีอีกหนึ่งรสชาตินะแต่หาไม่เจอนะ
อืม ครับ
รสชาติที่หาไม่เจอคือยูสุนั่นเอง
อา โอ้โฮ เสียดายนะ
<laughs> ใช่ครับโอ้ไปหากันหลายที่ไม่เจอนะ
ครับ
เราก็เลย5รสชาตินี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม
ครับ
เราจะเริ่มจากรสไหนดีพี่เต้
อืมนั่นน่ะสิครับ
นั่นน่ะสินะสุ่มไหม
อาสุ่มยังไงดีครับพี่
สุ่มยังไงดีนะ
หมุนไหมล่ะ
นี่ หมุนอีกแล้วเหรอเอามา
อ้าวจัดดิ
เอาหมุนทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็นหมุนแทนแล้วนะ
เออ ประมาณคร่าวๆคร่าวๆเอาหน้าใครเอาพี่
คร่าวๆนะ หมุนอ่ะ หน้าพี่เต้ก่อนแล้วกัน
อา อาโอเคจัดไปครับ
เริ่มจากหมุนแรกนะ
ฮึ
แหวบ
บ <giggles>
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากหมุนแรกกันนะ
อาจัดไปครับพี่
ว่าจะเป็นยังไงนะแหวบ
อา สั้นๆได้ใจความ
สั้นๆได้ใจความใช่
งั้นเราเริ่มจาก
นี่ครับ
lemon ครีมโซดาก่อนเลยนะครับมา
lemon ครีมโซดานะโอ้กระป๋องสีสันสวยงามนะ
อืมสีสวยมากเลยพี่
คือเราไม่ใช่แค่ทานนะกระป๋องนี้น่าสะสมด้วยนะ
ครับ นั่นน่ะสิครับ
ดูดีมากเลยนะ
ครับ
มาเราจะมาลองกันดูนะครับ
จัดไปครับพี่
แวบ โอ้โห
อื
มีความแบบ
ม
นี
โอ้โฮ่
โหแหม
ป๊อแป๊ะ
โห ดมกลิ่นไหม
ๆไงพี่ โอ้โฮ
หอมมากทุกคน
อืมกลิ่นน่ากินจัด
นี่นะเราจะเทลงแก้วแล้วนะเฮ้ย
ครับ
สีออกเขียวด้วย
อืมเฮ้ยโอ้โฮ
เฮ้ยตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นน้ำสีขาว นี่สีประมาณนี้ครีมโซดาจริงๆ
อืม ครับ สีสวยมาก
ตอนเทเนี่ยแบบแล้วสีสวยเหมือนกระป๋องเลยนะ
ฝา
นี่
โอ้โฮ
โห โอเคครับ
โอ้โฮการใช้สีเขาสวยมากเลยพี่
มา นี่นิดหน่อย
โอเคครับ
นี่นะก็คือ
อืม
lemon ครีมโซดาก่อนนะ
อาดูสีครับผมโอ้โฮ สวยจัด
สีดูดีมาก
อืม
นี่นะ
ครับ
คือ หอมแบบครีมโซดาจริงๆนะ
ใช่ครับพี่
ให้ความ หอมหวานนะ
อืม
แต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีน้ำตาลนะทุกคนนะ
ครับ
กินแล้วไม่เสียสุขภาพนะ
นั่นน่ะสิครับ
นะลองดูนะ
อืม
เป็นครีมโซดาแต่มี lemon นะ
lemon นิดๆใช่ไหมครับ
มันแปลกตรงที่ว่ามันเป็นรสชาติครีมโซดาแล้วมี lemon ผสมมาที่หลังอ่ะ
อืมใช่มันมาทีหลังนะ
มัน บอกว่าไงดีอ่ะมัน
ตอนแรกแอบคล้ายๆแบบแอปเปิลเขียวแต่ก็ไม่ใช่
ใช่มันหวาน
อืม ครับ
หอมๆแล้วก็เหมือนมี lemon มาขมเบาๆอ่ะ
อืม
รู้สึกความขมเบาๆไหม
นิดหนึ่ง
มาตัดนิดนึงอ่ะ
อืมเหมือนตามมานิดหนึ่ง
แล้วก็เป็นรสชาติ lemon เลยอ่ะ
อืม
นี่นะ
ครับ
ถ้าแบบเอาไปผสมนะ พวกน้ำผลไม้หรือน้ำอะไรที่เราชอบอ่ะ
อืม ครับ
น่าจะเข้าเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิพี่
ผมบอกเลยนะถ้าเป็นผมนะผมจะใส่แบบ น้ำสับปะรดลงไป
อืม
สักหน่อย
ครับ
น่าจะชูรสนะ
ให้มันเปรี้ยวๆนิดๆนะ
มีความเปรี้ยวๆแบบ
ครับ
กลิ่นหอมแบบ อะไรนะ tropical
อา
นะเหมือนอยู่ชายทะเลอะไรอย่างเงี้ย สำหรับพี่เต้เป็นไงครับรสชาตินี้
แหม โอ้โฮมาเป็นรส
กินเพลินมากนะ
อืม
มันแบบทานง่ายนะครับคือเบานะ
ครับ
เบามาก
ก็คิดยากเหมือนกันแต่ว่าผมว่าก็
เราจะมาให้อันดับของ lemon ครีมโซดานะครับผม
อืม ครับผมผมว่าเอาผมกลางๆก่อนแล้วกัน3แล้วกัน อากลางๆกลางๆ lemon ครีม
ผมให้ที่3เหมือนกันแล้วกันแล้วค่อยจัดอันดับ
อา ครับผม
สลับกันไปนะ
โอเคครับ
เรายังไม่ได้ลองอันอื่นนะเราให้กลางๆไว้ก่อนแล้วกัน
อืม ใช่ครับพี่
งั้นต่อไป
อืม
อยู่หน้าใครฮะ
พี่บอลบ้างไหมล่ะ
พี่บอลนะโอเค
อา
นี่นะคนนะ
ครับไกลๆหน่อยอา
แวบดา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  เราจะเริ่มหมุนกันใหม่นะครับ
ครับผม
มาเลยครับผม แวบ นี
อื่ ม
หยุดอยู่ที่นี่ครับผม
ครับ
อูเมะ lemon นะ
อื
ก็คืออูเมะก็คือบ๊วยนี่เองนะโซดาบ๊วยนะทุกคนนะ
ม อื มว่าจะถามอยู่ว่าอูเมะคืออะไรบ๊วยใช่ไหมครับ
อูเมะก็คือบ๊วยเนี่ยนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยผสม lemon ลงไปนะครับ
อืม
แล้วก็นี่คือ zero sugar
ครับ
ไม่มีน้ำตาลนะทุกคนนะ
ครับ
ป๋องสีสวยมากเลย
ใช่
สื่อถึงบ๊วยที่มีเปลือกสีเขียวอ่ะ
อืม ใช่ไหม แต่กระป๋องสวยทุก
ทุกตัวเลยกระป๋องน่าสะสมมากโอ้โหแล้วดูเสียงแบบตอน
กระป๋องเลยพี่ ครับ นะ
นี
โอ้โฮสนั่นหวั่นไหวไปหมด
่โอ้ย ดมกลิ่นไหม
เฮ้ยเออ
นะ
นี่แบบบ๊วยชัดนะ
น้ำลายพุ่งปรี๊ดจากตรงนี้กลิ่นบ๊วยชัดมากนะ
<chuckles> ครับ
คือบ๊วยแบบบ๊วยโหลอะ
อืม
นะนี่นะทุกคนจะมาดูสีน้ำกันว่าเป็นไงนะ
ใช่พี่ ครับ
โอ้นี่สีน้ำขาวเลยเนี่ย
เฮ้ย โอ้เฮ้ยเจ๋งเว้ย
เอ้ยมันไม่เชิงขาว 100% นะ
ครับ
มันมีขาวแบบออกเหลืองเหลือง lemon หน่อยนึงอ่ะ
อ๋อ
นี่นะ
เออใช่นิดๆนิดๆอืม
นิดๆนะ
ครับผม
แวบ
โอ้โฮ
นี่นะ
กลิ่นนี้กลิ่นบ๊วยนี้
แล้วดูความเป็นโซดานะทุกคนนี่โซดาแบบขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ
ครับ
อันนี้กินแล้วแบบรู้สึกแบบ
แหม
fresh นะ
ครับทำยังไงจะให้ผู้ชมได้กลิ่นครับพี่
หอมมาก
โอ้โฮ คือบ๊วยมันไม่มาจัดนะมันมาแบบกำลังนัว
บ๊วยมาแบบ รู้สึกว่ามันคือบวย
ๆอาครับ
บ๊วยจะติดอยู่ที่ปลายลิ้นเลยนะตอนกินเสร็จอะ
อืม
แล้วโซดาก็ซ่าๆ
ใช่ครับพี่
แล้วบ๊วยก็ค่อยๆจางไป
เออ
แล้วเราก็อยากกินใหม่
อืมสร้างสรรค์นะเออดูแบบเออเฮ้ย
ตั้งสรรค์มากตั้งสรรค์มากเอ้ยอันนี้ดี
เหมือนแบบน่าตามต่อ <chuckles>
โอ้อร่อยอ่ะ
อืม
โอ้แม่อร่อย
อืม
อร่อย
มากันอีกแล้ว
<laughs> ชอบชอบ เนี่ยอมไว้สักพักอ่ะเหมือนกินบ๊วยอ่ะ
ใช่ไหม
ต้องมีความโซดา มี lemon ตบท้าย
อา
มี lemon ตบท้าย
อาใช่พี่
นะมันหอม lemon ตอนสุดท้ายอ่ะคือบอกก่อนนะรสชาติบ๊วยอยู่ในปากอ่ะติดอยู่ที่ลิ้นนะ
อืม อืม
พอนาทีสุดท้าย lemon มาแล้วก็ทุกอย่างก็หายไปทำให้เราอยากกินซ้ำอีกรอบ
ครับ อืม
อร่อย
รสชาติคล้ายๆสมัยเด็กที่เรากินลูกอมยี่ห้อหนึ่งที่เปลือกสีแดงอา
ครับ ลูกอมบุยบุย อารมณ์นั้นนะแล้ว
<laughs>
ผมบอกให้คนที่กินสายอูเมะ
ครับ
คุณมากินตัวนี้แทนได้นะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีแอลกอฮอล์แต่ก็อร่อยนะ
ครับ
นี่นะ รสชาติออกมาดีมากนะ
อืม
คุณอยากได้กลิ่นบ๊วยมากขึ้นคุณแค่เอาน้ำบ๊วยใส่อ่ะ
ครับ
แต่ที่มันดีอยู่แล้วจริงๆเนี่ย
นะ
อูเมะพี่เต้ให้อันดับเท่าไหร่ครับ
ครับ โอ้โฮแหม
นี่นะครับอูเมะนะคุณนะ
2แล้วกัน รู้สึกชอบอา
พี่เต้ให้ที่2นะพ
ครับผีม
่บอลเอาไปเลยครับ ที่1
อืมตอนแรกก็กะให้1แหละแต่เดี๋ยวเผื่อไว้ก่อน เผื่อมีอะไรเซอร์ไพรส์อีก
อันนี้ผม ก็ลองดูสิว่าจะพลิกโผไหม
แต่ไม่เป็นไร มันสลับได้อยู่แล้ว
ได้แต่บอกเลยว่า
ครับ
ได้ดีกว่าที่ผมคิดมากบ๊วยอ่ะ
อืมใช่ๆๆ
เนี่ย ยังน้ำลายแตก
อืมโอ้โฮอยาก
ฟองอยู่เลยตรงข้างปาก
เนี่ยตอนเนี้ยเริ่มอยากให้ที่1แล้ว <chuckles> แต่เดี๋ยวรอดูก่อน
เนี่ยมัน ในปากมันยังแบบ
ใช่ๆตรงเนี้ยเออ
มันแล้วมันก็มีรสชาติหวานอยู่ด้วยนะ
ใช่ครับ
ดีมากดีมาก
แหมมันเหมือนลูกอมนั้นมาก <laughs> ครับ
เหมือน ลูกอมที่เราคุ้นเคยตอนเด็กๆนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาหมุนกันอีกรอบนะ
ใช่ครับผม <chuckles> จัดไปครับพี่
ว่าจะหยุดที่หน้าพี่เต้คือรสไหนนะ
ครับผม
แวบ
โอ้โฮ
Pink lemon ครับทุกคน
นี่ครับ Pink Lemon Soda ครับ ผม
Pink lemon soda นะ
อา
สื่อความหมายของ pink เนี่ยน่าจะออกประมาณว่าสตรอเบอรี่กับ lemon นะ
เป็น อา ครับ
เราจะมาลองชิมตัวนี้กันดูนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ
ครับ อืม
แวบ
อา
ทุกครั้งที่เปิดกระป๋องนี่เสียงชวนน่ารับประทานมากนะ
ครับผม
ขอดมกลิ่นก่อนเลย
เฮ้ย ไม่ต้องมาถึงผมได้กลิ่นเลยนะตอนนี้ที่พี่เปิดมาเมื่อกี้เออ
ใช่ไหม
เฮ้ยกลิ่นแบบหอม
เฮ้ย กลิ่นหอมมาก
กลิ่นนางเอก <laughs>
กลิ่นนางเอกกลิ่นนางเอกกลิ่นสตรอเบอรี่ lemon อ่ะ
อื้อฮือ ใช่ครับพี่
ดูซิน้ำจะเป็นสีอะไรนะทุกคนนะ
อืมมันต้องเป็นสี
นี่เขาเรียก
pink แน่
ชื่อก็บอกว่า pink ใช่ไหม
ๆครับ
นี่ดูนะ สีชมพูจริงด้วยนี่นะ
เฮ้ย จริงๆด้วย
โอ้โหสวยมากสวยมากสวยมาก
โอ้โฮเหมือนรินเบียร์เลยอา
นี่ครับพี่เต้ นี่นะโอ้โหสีสวยจริงเหมือนกินไวน์โรเซ่อะ
ครับ อืม
มันกินไวน์โรเซ่อะ
นี่ขนาดแก้วเข้มๆนะเนี่ยยังเห็นสีเลย
นี่นะแก้วนี้คือจะจริงๆเป็นสีออกเข้มๆหน่อยนะครับ
ครับนี
สีน้ำเล่ยดูเป็นประมาณนี้จริงๆสีมันใสกว่านี้นะแต่แก้วพอดีว่าสีมันเข้มหน่อยนึง
โอ้โฮ ใช่ครับ อืม
โหทุกคน เหมือนนั่งจิบไวน์อยู่อิตาลี
อืมนั่นน่ะสิ
<laughs> กลิ่นอารมณ์โรเซ่เฉยเลย
เออใช่ไหม
แต่ มันคือสตรอเบอรี่ lemon นะ
โอ้โฮเฮ้ยเหมือนสตรอเบอร์รี่เหมือนกันนะ
กลิ่นสตรอเบอรี่ชัดมาก
ปลายๆที่มันโผล่มา
หวานนางเอกของแท้เลย
ครับ
กลืนไปแล้วยังหวานแบบหอม
อันนี้ก็ดีอะพี่อืม
เฮ้ย
เฮ้ยไม่นึกว่าสตรอเบอร์รี่จะทำได้ดีขนาดนี้นะเนี่ย
มันดีกว่าที่คิดเยอะ
เออใช่
มันหอมมันละมุน
ครับ
มันได้กลิ่นสตรอเบอรี่และมีความซ่าและ
อืม
lemon เข้ามาแทรก
ครับ
สิงห์นี่คุณทำรสชาติได้เก่งขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิครับ
อร่อยอร่อย
<laughs>
เฮ้ย
เออเจ๋งนะ
จากอุเมะมาเนี่ย
อืม
แย่แล้ว
สลับกันเหนื่อยแล้วทีเนี้ย
คืออุเมะ
ครับ
มันยังทิ้งความแบบความเป็นอุเมะอยู่ในปากแต่อันนี้ทิ้งความหอมไว้แทน
อืม อาใช่ครับ
นะมันเป็นความหอมที่ถูกทิ้งเอาไว้และมี lemon มาเติมเต็มอ่ะ
อืม ครับ
เหมือนสตรอเบอรี่โดนฝานครึ่งนึง
อืม
แล้วอีกครึ่งนึงที่มาเติมเต็มคือ lemon ประกบกันลงคู่อย่างลงตัวครับ
ใช่ครับพี่
มันช่างดี
อืมนะ
แย่แล้ว
เออโอ้โฮสลับลำบากแล้ว
ทำไงดี
คือเมื่อกี้พี่บอลให้อูเมะที่1
ใช่ครับ
lemon ครีมที่3
ใช่
ของผมให้อูเมะ lemon โซดาที่2 lemon ครีมโซดาที่ 3
พิง lemon เนี่ยกินครั้งแรกก็รักเลยเหมือนกันน่ะ
อา ครับทีนี้ลำบากแล้ว
แต่
<chuckles> แต่อะไรครับพี่
ให้ความหอมในปากก็ใช่
อืม
แต่มันไม่ได้ทิ้งรสชาติค้างเอาไว้เหมือนอูเมะสำหรับผม
ใช่ อาคิดเหมือนกัน
เพราะฉะนั้น
ครับ
ขอกินให้หมดก่อน
เพราะรู้สึกว่าสตรอเบอรี่อะมาจริงแต่มาแป๊บเดียวนะ
เป็นกลิ่นที่เหลือทิ้งไว้อารมณ์เหมือนเวลาฉีดสเปรย์โรออนอะ
อืม ครับ
แล้วกลิ่นยังเหลืออยู่แป๊บหนึ่งอะ
อืมนะ
แล้วสักพักกลิ่นก็จางไป
เหมือนมาให้รู้ว่าสตรอเบอรี่นะ นะไปแล้ว <laughs> ครับ
ใช่ใช่บ๊ายบาย <laughs> สำหรับผมนะ
<chuckles>
พิงค์ lemon โซดา
อืม
ผมขอให้ที่2ครับ
โอเคครับพี่
ครีมโซดาตกมาอยู่ที่3นะ อ๋อครีมโซดาอยู่ที่3อยู่แล้ว
ครีมที่3อยู่แล้วครับยังให้ Pink Lemon ที่2ใช่ไหมครับ
ให้พิงค์ lemon อยู่ที่2ครับอูเมะ
โอเคครับผม
ที่ผมยังให้เขาอยู่ที่1เพราะรสชาติที่เขาทิ้งไว้ในปากมันช่างล้ำลึกครับเพราะน้ำลายยังแตกฟอง
อืม ใช่
แต่สตรอเบอรี่อะล้ำลึกตรงที่ กลิ่นคุณไม่ยอมหายเว้ย
เออครับ
เนี่ยผมยังหอม
อืม
อารมณ์เหมือนทาลิปบาล์มสตรอเบอรี่
<laughs>
<laughs> คือแบบเหมือนได้กินสตรอเบอรี่อ่ะแบบหวานฉ่ำ
ครับ ถาม นิดหนึ่งพี่เคยทาไหมครับ
เคยทาครับ
<chuckles> เคยนะโอเค
<laughs> ชอบเหมือนกันชอบเหมือนกันหอมดีชอบ
อ๋อโอเคๆ เออไม่แปลกอะไรใช่ไหม <laughs> โอเค
ไม่แปลกผมว่าไม่แปลกนะ ผมว่าผู้ชายอย่างนี้ก็ทาลิปบาล์มกันเยอะนะ
อา ครับ
ผมรู้สึกว่าการทาลิปบาล์มก็ทำให้ปากไม่แห้งนะแต่การมีกลิ่นมันก็ช่วยทำให้ทาได้ง่ายขึ้นมากกว่า
อาใช่ๆ อืมครับ
แต่ที่แน่ๆคือเขาเหลือกลิ่นไว้ให้แบบ รู้สึกเหมือนทำให้เรานึกถึงเขาเหมือนแบบ
ครับ
ฉันยังคิดถึงเธออยู่
อืมใช่
แต่ว่า แต่ว่าอุเมะ
ครับ
ทำ เธอทิ้งบางอย่างไว้ในใจฉันและฉันลืมไม่ได้
อืมใช่
ลงประมาณนั้น
เออแหมสุดจริง
<laughs> โอเคครับ
ๆครับผม
ต่อไปเราจะมาเหลือ2กระป๋องสุดท้ายของเรานะ
อา แต่ว่ายังไม่ได้ให้ผมยังไม่ได้ให้คะแนนทิ้ง
ลืมโทษทีครับ
ผมเป็น แหมมันยากอะนะ
ยากใช่ไหม
สี่แล้วกันทิ้งสี่ไว้ก่อน อาโอเคครับ
โอเคครับ
อย่างที่พี่บอกว่ามันมากลิ่นรสยังไม่มาผมก็เลยสี่แล้วกัน
พี่เต้อาจจะไม่ได้ชอบเหมือนพี่บอลพี่บอลชอบความหอมที่มันทิ้งเอาไว้
รสมันหายเร็วไปนิดหนึ่ง อา ครับ
มันเหมือนกับ
อืม
ทิ้งไว้ให้เราคิดถึง
ครับ
แบบก็ยังคิดถึงอยู่อ่ะแต่แบบแหม
อืม ใช่ไหมแต่จริงทั้ง5รสผมชอบหมดเลยนะ
ชอบหมดเลยอร่อย
เพียงแต่ว่ามันต้องมาจัดลำดับสู้กันเองเนี่ยมันก็จะยากนิดหนึ่งโอเค
ใช่ ต่อไปเราเหลือ2กระป๋องสุดท้ายนะ
ครับผม
เราจะมาหมุนกัน
อา
กระป๋องต่อไปอยู่ที่หน้าใครครับ
หน้าผมใช่ไหมหรือหน้าพี่บอลวะ
หน้าผมหรือหน้าพี่บอล
อาหน้าพี่บอลแล้วกัน
โอเคแล้ว
โอเคพี่
มานะ
ครับ
ว้า แม่
โอ้โฮ
เหมือนหวยล็อกนะ
เออ
สีเหลืองดั้งเดิมไม่มาอีกแล้ว อันนี้ก็คือ Red Lemon Soda นะครับนี่นะทุก
อา แหมเมื่อกี้ พิงก์เป็นสตรอเบอร์รี่แล้ว Red มันจะเป็นอะไรพี่
เครสนี้นะครับก็คือน้ำแดง
ครับ
lemon โซดานั่นเอง
อืม
มีความเติมน้ำแดง
ครับ
lemon โซดามานะ
เออ
ก็คือ lemon แดง
เออ
นะเฮ้ยแปลกใหม่ดีนะ
เฮ้ยอยากลองเลยเนี่ย <chuckles> ครับ
แปลกใหม่ดีนะ
อา
ไม่น่าถึงชื่อว่า Red Lemon Soda นะ
ครับ
เราจะมาลองชิมกันดูนะว่าเป็นยังไงนะ
อืม
แวบอ้อขอบอกนะทุกกระป๋องเนี่ยได้ทางเลือกสุขภาพหมดเลยนะครับ
ครับ อืม ใช่ครับมาพี่บอลก่อนเลยพี่
อันนี้ก็กินแบบ
เออ
lemon เลยอะ
นะอืม
แล้วมีกลิ่นเหมือนความสละเบาๆป่ะเหมือนสละน้ำแดงอ่ะ
ใช่พี่
โอ้โห
โอ้โฮจริงชัดเจน
สีชัดเจนมาก
ครับผม
สีน้ำแดงเลยครับผม นี่นะทุกคนนะ
เออแต่กลิ่นสละ
สีน้ำแดงจริง
กลิ่นสละนุ่มนวลดี
ใช่ไหมเหมือนเป็นกลิ่นน้ำแดงสละเลยอ่ะ
ใช่
ใช่เลยกลิ่นเหมือนน้ำแดงสละเลย
ใช่พี่
แล้วมีกลิ่น lemon ตีขึ้นมานะ
อืมพอเห็นเป็นสีแดงนึกว่ามันจะแบบกลิ่นจี๊ดจ๊าดเลยแต่กลิ่นนี่นวล
ใช่ไหม จริงๆมันสีสวยมากครับสีแดงใสๆแล้วแต่พอดีว่าต้องบอกก่อนว่าแก้วเนี่ย
แก้วดำๆนิดหนึ่ง
มันจะเป็นหม่นๆสีออกน้ำเงินจางๆอะครับมันเลยทำให้สีน้ำดูเข้มนะ
อา ครับ อืม
เราหาแก้วใสไม่ทันนะ
ครับผม เออเฮ้ยแปลกดีนะ
แปลกดี
อืม
ก็คือ น้ำสละ lemon นั่นแหละ
ครับมันมีรสชาติหนึ่ง lemon มันตามมาทีหลังอะ
อารมณ์เหมือนกินน้ำกลิ่นน้ำแดงกลิ่นน้ำแดงอ่ะ
อืมผมว่าแวบแรกเหมือนน้ำแดงสละอะแล้วเหมือน lemon มันถีบออกมาทีหลังอะไรเงี้ย
ใช่ใช่มันเหมือนกับว่าปกติเรากินน้ำแดงอ่ะ
ครับ
มันก็จะแค่น้ำแดงใช่ไหมอันนี้มันมีความโดดของความเปรี้ยว
อืม
lemon หอมพุ่งเข้ามา
ใช่ อืม
ทำให้น้ำแดงไปไกลกว่านั้นอ่ะ
แล้วไหนจะซ่าอีกความซ่าอีก
ซ่าด้วย
อืม
ก็คือการกินน้ำแดงที่มีความซ่า
ครับ
และมี lemon ผสม
อืม
ถือว่า create นะ
อาใช่พี่
ถือว่า create นะถือว่า create นะแต่ ในมุมของผมนะ
ครับ
เขาไม่ทิ้งอะไรไว้ให้เราเลย
อา
เขาเข้าไปแล้วจากไปเลย
ครับ
อร่อยครับ
อืม
แต่เข้าไปแล้ว หายไปเลย
จากไปเลยใช่ไหม
เธอมาแล้วเธอก็ไปเลย
อา ครับ
<laughs> เธอทิ้งเราไว้ให้งง
ก็จริงก็จริงอา
เธอทิ้งเราไว้ให้งงว่าเธอจะกลับมาเมื่อไหร่
ครับ
เธอทิ้งเราให้ไปแต่ถามว่า เราก็ยังกินอยู่อีก พี่เต้สำหรับเลด lemon โซดาพี่ให้อันดับเท่าไหร่ดีครับผม
ครับผม อ่าผมให้5ครับพี่ เพราะผมรู้สึกว่าในบรรดาเนี่ย
โอเค ครับ
รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอะกลิ่นกับรสมันไม่ค่อยโดดเด่นมากเท่าไรแต่มันก็อร่อยนะแต่มันจะแบบเออนะมันจะเบาบางไปนิดหนึ่ง
ใช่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  ครับผม
ผมให้5แล้วกันครับ
พี่เต้ให้ที่5นะครับผม
อา
สำหรับผมนะ
ครับ
ผมมานั่งคิดแล้วอ่ะ เธอมาแล้วเธอก็ไปจริงๆอ่ะ
อา
ผมก็ให้อยู่อันดับที่5เหมือนกันครับผม
ครับผม
อันดับที่5นี้อาจจะมีเปลี่ยนนะต้องลองชิม
อืม
ตัวนี้ก่อนนะ
ใช่เพราะเรายังเหลือ lemon โซดาอยู่
ใช่ครับผม
ครับ
ทีนี้เราไม่ต้องหมุนแล้ว
อา
เราจะมาลองนี่เลยตัวนี้คือ original
อืม
ป่องแรกที่ออกมาครับผม original เขาเลย
ครับ
lemon โซดา
อา
ก็คือ lemon กับโซดาเลยครับผม
ครับ
นี่นะได้ทางเลือกสุขภาพทุกกระป๋องเลยนะ
อืม ครับแหมดีตรงนี้นะ
ที่ตรงนี้อ่ะก็คือว่าอย่างน้อยๆมันก็ไม่เกินเกณฑ์อ่ะ
ครับ
กินได้ตามหลักอย.ที่
อืม
ควบคุมเกณฑ์เอาไว้นะเราจะมาชิมกระป๋องนี้กันแล้วนะครับผม
ครับ
แวบ
อื้อฮือ
เสียงก็ยังเพราะเหมือนเดิมนะ
ครับ อืม
lemon
ครับ
น้ำ lemon เลย
ใช่
ที่เหลือคือรสสัมผัสของโซดา
ครับ
ตอนนี้เราดมเราไม่ได้สัมผัส
อืม
เรารู้แค่ว่า น้ำ lemon เลย
ใช่พี่
lemon แท้ๆแบบเป็นเกล็ดเลยอ่ะ
อืม ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูสีกันนะ
จัดไปครับ
นี่นะสีขาวบริสุทธิ์เลยนะทุกคนนะนี่ฟองแบบโซดากับสีขาวบริสุทธิ์เลย
ครับ อืมอาฝากด้วยครับพี่
นี่นะ แหว
อืม
นี่หมดเลยป๋องนี่นะ
ครับโอ้โฮใจดีจัง <chuckles>
<laughs> นี่นะครับ
ครับผม
มาครับปิดท้ายครับ
อา
เชื่อครับ
ครับ
เราจะมาชิมกันดูนะครับ lemon โซดานะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ
อืม ครับ
กลิ่นนี้เด็ดจริงๆ
อืม
น้ำ lemon เลย
ใช่เหมือนกินน้ำ lemon
แล้วโซดา
ครับ
โอ้โห lemon โซดานี่หว่า
อืม
คือ แค่เติมผลไม้ก็อร่อยแล้วมั้งเนี่ย
ใช่เหมือนเหมาะแบบเอาไปเติมนู่นนี่นั่นนะ
นะ
ใช่ไหม
ใส่ ใบโหระพาลง
อือหือ
ตำสักนิดคน
ครับ นะโอ้โหเด็ด
อารมณ์เหมือนโมอิโต้เลย
ครับอืม
หรืออาจจะแบบใส่เกล็ดน้ำตาลแดงลงไปสักหน่อย
โอ้โห ลำบากใจกับการให้คะแนน
คน โอ้โห
อืม
original ก็คือ original
ครับ
นี่คือรสที่เขาคิดมาดีแล้วก่อนขายนะ
อืม
ส่วนรสชาติที่เหลือเนี่ยที่ตามมาเนี่ยทุกรสชาติอร่อยหมดนะเพียงแต่ว่า
ครับ อืม
การทำรสชาติให้อร่อยทุกกระป๋องผมว่ามันยากมากนะ
ยากพี่
ยากมากๆครับแต่จริงๆที่เราให้อันดับเนี่ย
ครับ
ทุกกระป๋องอร่อย
ใช่แล้วแค่แข่งกันเองอา
เพียงแต่ว่าถูก แข่งกันเองถูกปากเรามากกว่าหรือน้อยกว่าความรู้สึกที่เรารู้สึกอะครับ
ถูกปากใช่ไหมอืม ครับ
lemon ถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับว่า เขามา แล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็มาอีก
อืม ครับ
แล้วเขาก็ไป
อืม
แล้วเขาก็กลับมาอีกอะครับ
ครับ
ไปไปมามานะ
นะ
ไม่ไปจริงๆสักทีกลับมา
อืม <chuckles> ครับ <chuckles>
ผมบอกเลยรสชาตินี้
อืม
ปิดท้ายได้ดีมาก
ครับ
เหลือเชื่อว่า original อยู่ที่สุดท้ายเหมือนหวยล็อกอีกแล้วอ่ะ
อืม ครับผม
แต่เราไม่ได้ล็อกเลยนะ
เออไม่ได้ล็อกพี่ไม่ได้ล็อกครับ
แต่เราไม่ได้ล็อกเลยนะ
อืม
สำหรับรส original นะครับ lemon โซดา
ครับผม
พี่เต้ให้อันดับเท่าไหร่ครับ
อืมผมว่า original มันเจ๋งดี ให้ที่สองแล้วกันแต่เมื่อกี้อูเมะบ๊วยอ่ะผมที่สองอยู่แล้วก็คือจะขยับบ๊วยเป็นที่หนึ่งพี่
ครับผม
แล้วก็ lemon โซดาเป็นที่สองครับผม อ่า
ผมนะ ขยับ
ครับ
lemon ครีมโซดาตกมาอยู่ที่4 ครับ
lemon ครีมโซดาเป็นที่สี่ครับผมอ่า
ส่วน original อยู่ที่3ครับผม
อืมครับผม
จริงๆอ่ะ อยากให้เขาอยู่ที่2เหมือนกันนะ
ครับ
แต่
ครับ
pink lemon นะครับ
ครับ
เขาทิ้งบางอย่างไว้เบื้องหลังครับ
อืม
มันทำให้ผม ยังนึกถึงเขา
อืมครับ
lemon เนี่ย เขาเป็น lemon โซดาที่ทำให้ผมแบบยังอยากชิมก็เหมือนเป็น circle
อืมครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่3ใจผมเนี่ยอูเมะอยู่ที่1ตลอดเลย
อืมใช่
เพราะว่าอูเมะนี่รสชาติค้างแบบ
อืมโดดเด่นนะ
ค้างอยู่กับเรา ใช่เป็นอะไรที่เราแบบ
ครับ
ฝังใจครับฝังใจ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพี่บอลจะให้ประมาณนี้ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวมาสรุปอันดับกันครับ
อ่ะสรุปไหมพี่อ่ะ
พี่เต้ครับยังไงบ้าง
ของผมที่หนึ่งจะเป็นอุเมะ lemon โซดาครับผม
ครับผม
ที่สองเป็น lemon โซดา ที่สามเป็น lemon ครีมโซดาครับผม
ครับผม
ที่สี่เป็น pink lemon โซดาครับ
ครับ
ที่ห้า red lemon โซดาครับผมอ่า
ของพี่บอยนะครับ
ครับ
อันดับ1นะครับก็คืออูเมะ lemon นะครับผม
อ่า
อันดับ2ก็คือ pink lemon นะ
ครับ
อันดับ3ก็คือ lemon โซดานะ
ครับ
อันดับ4ก็คือ
lemon ครีม
lemon ครีมนะครับผม
อ่า
อันดับ5คือ red lemon นะครับ
อ่า
ประมาณนี้นะ
ครับ
ก็ อันนี้แล้วแต่ปากของแต่ละคนนะ
อืม
ของพี่เต้ก็อีกแบบของพี่บอลก็อีกแบบนะก็จะชอบไม่เหมือนกันนะ
ครับแต่ผมว่าจริงๆมันใกล้ชิดกันมากนะ
มันใกล้ชิดกันมากครับเพียงแต่ว่า
อืม
ต้องให้เวลา
ครับ
กินเขาเข้าไปอ่ะ
อืม
แล้วก็ให้เวลากับเขาสักนิดนึง เราจะได้เรียนรู้แต่ละรสชาติครับ
ครับ
ถ้าเราเหมือนที่พี่บอลเปรียบเทียบครับ
อืม
บางรสชาติเขาไปแล้วแต่ทำไมเรายังคิดถึง
อา
บางรสชาติทิ้งบางอย่างไว้เบื้องหลังทำให้เราลืมเขาไม่ได้
ใช่ครับ อืม
อะไรประมาณนี้นะบางรสชาติเขาไปแล้วไปเลย
<chuckles> ไปแล้วไปเลย
บางรสชาติไปแล้วก็ยังกลับเวียนกลับมาอีกนะ
ครับ
มันก็เหมือนชีวิตนี่เลยนะ
<laughs> อ๋อจบเครียดแล้วครับ <chuckles>
ก็
<chuckles> ครับ
รสชาติโซดาทั้งหมดของสิงห์นะครับผมนี่นะขอจัดวางนิดนึงนี่นะครับผมก็คืออูเมะนะ
ครับผมอา
lemon โซดานะ
ครับ
pink lemon โซดานะครับผม
อืม
red lemon โซดานะครับแล้วก็
ครับ
cream lemon โซดานะ
อา
ทุกรสชาติผมบอกเลยว่า ควรรับประทาน
ครับ
เด็ดจริงๆทานตอนแบบ
อืม
หลังกินข้าวอ่ะ
ครับ
ผมว่าช่วย fresh ดีนะ ช่วง
อืมใช่
ถ้าง่วงๆหน่อยอ่ะ
อืม
ถ้าแบบ กินโซดาก็แบบนะ
ครับ
เรียกความสดชื่นนะ fresh หน่อยนะ
ใช่ครับพี่
เราอาจจะเลี่ยง พวกอะไรอะคาเฟอีนอะไรได้
อืม
โดยการที่มาทานพวกนี้แทนก็ได้นะ
อาครับ
เราจะได้ไม่ต้องเอาคาเฟอีนเข้าร่างมากนะวันหนึ่งอะไรเงี้ย่
ครับ ใชๆ
เรียกมาทานพวกนี้แทนได้นะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกนะ
ใช่ครับพี่
อย่างที่เขาได้ตราทางเลือกสุขภาพนะครับผม
อาใช่
อันนี้ก็คือทางเลือกหนึ่งที่เราจะสามารถเอามาทดแทน
อืม ครับ
ในระหว่างมื้อว่างของวันได้นะ
ครับ
ทานตัวนี้อาจจะช่วยให้หายหิวด้วยก็ได้นะ
อืม
ถ้าเราหิวเรากินตัวนี้แทนมันก็ช่วยให้อยู่ท้องอยู่นะนี่ก็
ใช่ๆครับ
นะช่วยอยู่ท้องอยู่นะยังไงก็ฝาก น้ำสิงโซดาตรงนี้ไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับผม
ครับผม อา
แล้ววันนี้นะครับ
ครับ
ที่เรารีวิวไปสรุปเป็นไงพี่เต้
อืมอย่างที่บอกรสชาติมันดีทั้ง5รสเลยพี่เลือกยาก
ครับ เลือกยากนะ
แต่พอเราต้องเลือกอะเราก็ต้องผมเป็นผมก็เลือกแบบรสที่มันติดปากที่สุดอะไรเงี้ยพี่
ครับ ครับผม
ครับ
เราเลือกจากรสชาติที่เรารู้สึกว่าตัวเราถูกใจนะครับ
ใช่เป็นความชอบส่วนตัวด้วย
ไม่ใช่ว่ารสที่อยู่ล่างๆแล้วไม่อร่อยนะไม่ใช่นะ
ครับ
เพียงแค่ว่าเราถูกใจอันนี้มากกว่าแต่ก็ลองลงมานะ
อืม ครับ
แต่โดยรวมทุกรสชาติดีหมดนะ
ครับ
balance มาได้ลงตัวทุกอย่างเลย
อืมใช่ครับพี่
แล้วต่อไปนะ
ครับ
เราจะไปชิมอะไร
อืม
จะไปที่ไหนไปกินอะไรต้องยังไงพี่เต้
ครับต้องอย่าลืมครับพี่
ต้องอย่าลืมครับ
ตามไปดูกันนะ
ตามไปดูกันนะ